คำเตือน รายการนี้จัดเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตามอาจจะมีเนื้อหาและคำหยาบคายที่ไม่เหมาะสม เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำนะตา
อ่าสวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้ก็อยู่กับช่องซันนี่สล็อตเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับเกมสาวถ้ำของค่าย พี จี กันนะครับ ก็จะไปรับชมรับฟังก็อย่าลืมฝากกดติดตามกันด้วยนะครับไปไปไป วันนี้เรามาในงบทุน หนึ่งพัน บาท เราเปิดกันที่ bet สิบเลยละกันนะล่ะ นี่แน่ ขอเปิด auto ยาวไปสักสามสิบหมุนครับคุณผู้ชม จะรอดหรือจะร่วงเอ้ย นี่ ยังไง มาสิบกับ Y เขียวมาชมพูต่อเปล่า โอ้โห Y อย่างสวยข้างบน นี่สิบมา ชมพูมา น้ำเงินต่อไหม เออ น้ำเงินช่องแรก ยังไหลให้อยู่ นั่นแหละ นี่แน่โอ้โหสองพันเจ็ด อย่างเอา เปิดมาเก้าไม้ลั่น นี่แน่บวกมาสองพันแปดสี่สิบหก เอาเรื่องอยู่สาวทำวันนี้ เขียวกับเจ เคต่อ นั่นแหละ เคไหลไหม สวยครับ นี่ชมพูมาต่อ เขียวไหล เขียวไหล บวกมีอีกสี่หกเจ็ดครับคุณผู้ชม ไปกันต่อ เงียบเชียว โอ้ ยังไง ไม่มา เอ๋ย อาจจะยัง เอ้า ไม่เข้าซะงั้น แล้วเงียบยาว เอ้ย เสียดาย มา เขียว โอ้โห ต่ออยู่ น้ำเงินมา เคไหล เคไหล สวย น้ำเงิน นั่นแหละ วงช่องสอง อืม ยังไงต่อ เออ มีวาย สวยครับ นี่แน่ โอ้ยเคมาเคมา ยังไงต่อมีไว้สวยจ้าเคช่องแรก นี่ลั่นไปน้ำเงินด้วย เขียวต่อเอ้ยอย่างนี้แหละ ถูกต้องถูกต้อง นี่ยังไหลให้อยู่ อืม อ่าเรื่องจากบวกมาอีก หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบเก้า ครับคุณผู้ชม เฮ้ย นี่ มา อืม วายสวย นี่เนี่ย สิบมาสิบมาเขียวต่อ เออ ไม่ไหลวะ อืมวายลงแต่ไม่เข้า คิว สวยมีวาย นั่นแหละ เคต่อเปล่า เต็มไป ยังเอาสองพันแปด อือ นี่ไหลให้อยู่ อือหือ สูเปอร์ไปที่สามหนึ่งหกสูตรครับคุณผู้ชม ไปกันต่อ คิวมา พี่สวยใจช่องสองเออ วายมาต่อ นี่เนี่ยเคมา วี อย่างเอาเคหน่อย อือเคช่องแรก อืมยังไหลอยู่ นี่แหละอือลั่นไป เต็มกระดาษ สูเปอร์ไปที่สองศูนย์สองศูนย์ครับคุณผู้ชม เอาไม่เข้า ยังไงต่อ เอ มาเคลียร์ต่อไหม นั่นแหละ มี วาย สิบไหล สวยครับ วายช่องสอง อือ อืมชมพูลั่นไปเต็ม อ่ะฮะกี่ตัว เอาเรื่องจัดชมพู บวกไป ห้าพันห้า เต็มตีน สุดจัด คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมฝากกดติดตามกันด้วยเด้อ มาเค scatter ยังไง ฟรีเกมแรกของวันนี้ เอ้ย เข้าฟรีไป สวย นั่นแหละ มาฟรีเกมแรกวันนี้จะรอดหรือจะร่วง รอดแหละ รอดแหละ เออ อืมสิบมา เต็ม คิวต่อหรือเปล่า วายสองตัว เฮ้ย เอช่องแรก ยังไหลให้อยู่ ยังไหลให้อยู่ อืม วายเข้าแต่ไม่เข้า โอ้ ร้อยหกสิบครับคุณผู้ชม หายังไงต่อ เจไหล ไม่ต่อ เออ มีเอมา สิบมาสิบมาเคต่อ เป็นเขียวได้อยู่ เต็ม อือหือ จ่ายหนักจ่ายเต็มวันนี้ ซูเปอร์ไปที่หนึ่งพันหกสิบแปดครับ มา อย่าหยุด อย่าหยุด อืม เคมา อ่า เรื่องจัดตกมาที่สี่หนึ่งหก ใส่ครับสองพัน ใส่หนักอยู่นะเบ็ดสิบวันติด ถึงสองหมื่นไหมเนี่ยกำไรหมื่นเจ็ดแล้วโอ้โห เงียบยาว สวย ยังไงต่อ โอ้โห นี่แน่เขียว ใส่ครับ นี่ไหลอยู่ เจ อือ เต็มกระดาษยังไหลอยู่ยังไหลอยู่เคต่อหรือเปล่า สวยครับ อืม เอาวะเอาวะบวกไปอีกหนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสาม ได้จากแต่เต็มมากำไรหมื่นเก้า ยังไง นี่เนี่ย เคมา สวย นี่เนี่ย เออ เขียวต่อนั่นแหละ เต็มไป มีอะไรต่ออีก เขียวมา หน้าแดงเกือบเข้า โหเงียบเลย โอ้โห ตัวคุณน้อยไปหน่อย เป็นบิ๊กวินไปที่สองร้อยแปดบาทครับคุณผู้ชม ไปกันต่อ วายมา นี่เนี่ย เออ scatter ไม่เข้าวะ จบเลย อื้อหือ ชมพูมา นี่แหละ เขียวต่อ เกือบไปแล้ว วายมา เออเจไหลเอต่อเปล่า นั่นแหละ นี่แน่ มีวายไกลเกิน โอ้โห เต็มจอไปหน้าทองตัวแพง อื้อ ซัดไปที่ ห้าพันเก้า เอ้ย อยากเอา อยากเอา นานๆทีตัวแพงเข้า นี่เนี่ย เค ต่อไหม สวยครับ อย่างลั่น เขียวต่ออีก เออ นั่นแหละ ตัวทอง ตัวทอง หน้าทอง อ้าว เรื่องว่ะ นี่แน่ ซูเปอร์ประเทศหนึ่งหกสามหนึ่งครับ คุณผู้ชม ไปกันต่อ ขออีกสองพันขออีกสองพันพอเลยวันนี้ เอ้ย เข้าฟรีแล้วเปล่า มา ยังไงฟรีเกม ไม่เข้า อ่ะเฮ้ยเสียดายจัด เปิดเทอร์โบยาไปสองพัน นี่เขียว ไหลให้อยู่ ไหลให้อยู่ คิวต่อหรือเปล่า เป็น A กับ Q สวย น้ำเงินต่อ โอ้ย เต็มไปดี สวยจัด อ้ายบวกอีก สองพันหกร้อยยี่สิบเจ็ด บาทครับคุณผู้ชม กำไรเรามาเกือบ สามหมื่น อะกำไร สามหมื่น อ่าสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้ได้เพียงเท่านี้นะครับ ยังไงก็อย่าลืมฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ แล้วก็ฝากเพจด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ